อะไรคือหลวงมันหลีหมง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
รู้จัก
ใครวะ
แก้วของแฟน เหมือนกันเนาะ
พูดเล่นเนสพูดเล่น สีปากนี่โดนใครต่อย
เปล่านี่ยังไม่ทาปาก
ยังไม่ได้แต่งหน้า
นี่เหมือนจริงเหรอ เหมือน นั่นอย่าไปแกล้งเขา
ฮะ
นั่น
อะไร หน้าเหมือนหน้าเหมือน เน้นหน้าเหมือนมากสันสันสันตกอะโอเคเลย
จ้า
อุ้ยทำสิ ไม่ไม่ถ้าจะทำเหมือนเขาต้องต้องอันนี้แล้วนะ
อ๋อไม่เอาไม่ได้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 
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่มีอะไรให้โชว์ไง
จ้า
คิดถึงจังเลยน้องรัก
นี่ตัดผมเหรอ
อย่าทักได้ไหม
ทำไม
ทักทำไม
ทำไมอะก็อยากทักอะก็ถามไม่เฉยว่าตัดผมเหรอ
นี่ไว้หนวดเหรอ
บ้าไม่มี
ไหนดูซิเขียวๆนะเรา
บ้าเส้นเลือดเส้นเลือด
เริ่มขึ้นแล้วนะ จริงเหรอ
ยิ่งสไลด์ไม่ได้อยู่ทักทำไมเนี่ย
โทรศัพท์ก็ดีๆเนาะ ทำให้มันพังเนาะ
ไหนรถจอดอยู่ไหน
ไหนรถอาหาให้หารถนะ
โดนก็ได้ เอ้ยนี่ นี่
ขอบคุณน้องเนทเนาะที่ใส่ใจรายละเอียด <laughs> จริง
ข้างนอก
จัดกับใครอะ
คันนี้โอ้ยคันนี้ของใคร
อะไรของมันวะ
เขาจะไปไหนคะ
จัดกับคันไหน
กับพี่อุ๋ย คันไหนยังไม่มา พี่อุ๋ยไม่มาเลย
ใครมาวะ
นี่เป็นคนจีนปะ
คนจริง
เอาดีๆเอาดีๆ
คนจริง เป็นคนจริง
เอาดีๆจะถามว่าไปไหว้เปล่าจะขออ่างเปา
ไม่จีนเลย
ไม่ไม่จีนละ หายละ หายเป็นจีนละพอ
มาหายได้ด้วยเหรอ
หายได้ ติดต่อใหม่ได้ด้วย
ดีจังเลยทำไมคนอีสานไม่มีวันอย่างนี้บ้างเนาะ
เอาคนอีสานเป็นคนจีนเหรอ
อ๋อ ก็มีแต่หนูไม่ใช่
หนูเลยเหรอเนท ปกติเนทคุยกับพี่เนทใช้ว่าหนูเหรอเนท
ทำไม นี่ก็เป็นเด็กใสๆปะ ก็พูดหนูแล้วทำไมล่ะ
ยอมรับยอมรับพี่พี่คิดว่ามันจริงอยู่แหละ เนาะพี่เถียงอะไรไม่ได้เลยอึกอักอยู่ในใจ อะไรวะ
มาเดี๋ยวเขาไม่ได้ลูก
ทำไมอ่ะทำไมมันมีอะไร
ไม่มีอะไรก็เรามารับแสงเนี่ยเขาอุตส่าห์เปิดไฟให้ ปกติไม่เปิดเลยนะ
อ๋อ เหรอ
เนทบอกว่าพี่เปิดให้หน่อยเดินไปเปิดเลย
คนไหนจะบอกคนไหน เมื่อกี้เสียงหมา เนทเรียกหมาให้หน่อย
ไม่
เนทเรียกหมาให้หน่อย
หมาใคร
ไม่รู้ได้ยิน
เอาจริงหมาจริงหรือเปล่า
จีน
อ๋อ เอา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 
อ่างเปาหลบรถเลย ใครให้ใครอ่ะ
อ๋อนี่เธอต้องแจกหลานๆแล้วดิ
เนทเล่นนี่กัน
มุกไม่เล่นแล้ว
ตอนนั้นเคยเล่นกันไงเนท
เออรู้อ่ะฝากก่อน
เริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมา ดี
บี
บีอะไรไม่ทำบีอ่ะ ไม่ทำเอไอผิดออกมาเลยโดนตี เฮ้ยเนสอะไรเนสอะไรเนส
เออเออ
ซี
อันนี้ C ใช่ไหมเนี่ย พี่ถามว่าอันนี้อันนี้ C เนาะอันนี้
ใช่
C อ๋อ อันนี้ก็ B
เออ
ใช่พี่ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจ
อย่าแกล้ง
เอ๊ะน่ะน่ะ
ยังเขาห้ามเผลอ
เผลอตรงไหนเนท
เอาใหม่
B อ่ะเดี๋ยวมาข้างหน้า คนไม่เห็นเนท
อย่าดึงแร
โอ้ยโอ้ยน้องเนทเขาน่าจะถนอม
ง
เดี๋ยวหลักฐานภาพนิดนึงเอาภาพนางเอกอีกทีทีสมมติสมมติ
หมอนิ่มหมอนิ่มหมอนิ่มรักสัตว์
หมอนิ้ม
นี่หมาใครคะ
ไม่ทัน ช้ามาก
ไม่ใช่เมื่อกี้คือตกใจแต่ไว้ ตกใจแต่ไม่ได้เกลียดน้องอ่ะ
ต้องไม่ไหวต้องไม่เป็นไรนะลูก
ไม่ได้อย่าร้องนะลูกนะอย่าร้อง
เอายังเอายังอย่าอย่าข้ามอย่าข้ามเลิกเลิกเล่นแล้วเดี๋ยวเขาเรียกมา
อย่าเพิ่งถอดถอดแหวนนาฬิกาสร้อยออกก่อนดิ ถอดแหวนออกก่อนมันเจ็บจริงๆมันเจ็บ
มันถอดไม่ได้มันถอดไม่ได้จริงๆมันถอดไม่มันถอดไม่ได้มันติด
มันก็ต้องเจ็บดีถ้ามันเขียวอ่ะ
อ่ะข้างเดียวอ่ะข้างเดียว สองทีนะ เนท
ทำไมง้างขนาดนั้นเล่า
เป็น acting
พี่นัน
เนท
เบาๆ
ไม่เล่นละแม่งเลย เร็ว พอแล้วเนทพี่พี่พี่จริงๆพี่ไม่ค่อยกดเลยน้องพี่ก็ช้า พอเลิกเล่นแล้ว
ไม่ไม่เลิก
เลิกเถอะไม่พอดีพี่รีบกลับไง
ไม่เน็ตไม่รีบ
เนทมีคนมาเยอะเราก็ไม่เล่นแล้ว นี่ไงเนทถ่ายโอ้ยเนทจะจิกเนท โอ้ยเนทเจ็บจังเลย
จะจะสอน ต้องสอน ขับสุดท้าย
สี่ บี
เขาเขาจะจอด เขาจะไงถอยหลังถอยหลังระวังนะ
เอ
สี่
เอ
บี บี
โอ้ย
ลาลา
ออน come on อย่า
ไปเลย
ไอ้โบกรถไงเนท
เอาโบกรถ
เนทเนทมีน้ำใจนะเนท
อยู่ตรงนั้นก็ได้อยู่ตรงนั้น
เนทเดี๋ยวต้องโบกก่อนเนทเมื่อกี้พี่ตีเนททีเดียวเอง
เออมาเถอะเดี๋ยวก็ตีทีเดียว
ข้างเดียวดิ ข้างเดียวดิ
ไม่ได้มือไม่ได้เป็นไรนี่ไม่ได้ใส่แหวน
นี่ไงใส่แหวนเดี๋ยวเนทเจ็บ
เนี่ยไม่ได้ใส่แหวนเนี่ยไม่เจ็บ
เดี๋ยวเนทเจ็บพี่พี่เป็นห่วงเดี๋ยวเนท
อย่าเน้นรีบวันนี้เน้นรีบ
เออ เออ เนทพี่แม่งก็ไม่ค่อยมั่นใจ
เอารีบไม่ใช่เหรอเร็วๆสวัสดีค่ะ
รีบรีบไง เนทค่ะเนทค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นาน ตีไงให้มันเจ็บวะเนี่ย ไม่อยากมีกีฬาเดี๋ยวตกเลย โอ้ยยังไม่ตีหรอก พี่นานเบิ้ลสองนะ
โอเคโอเค อ่า โอ้โห
พี่นัน
งานไม่ไม่แก้มาไม่แก้มา อย่ามาโดนตบหน้า รู้สึกช้าเหลือเกิน ชาชาดาดัดเลยเมื่อกี้
มือฉันยังสั่นไม่หายเลย นี่จากแดงกลายเป็นดำแดงแล้วเนี่ย
อยากให้ดูความแดงนะคะ
พอๆกัน ไปแดงกัน
ถ่ายรูปดีๆแล้ว
อ่าถ่ายถ่ายถ่าย
หน้าไม่ได้เลย
เอาไปเนี่ย
โอ้ย
ทุกคน
โอ้ยอย่าลืมกุญแจกุญแจฝากไว้บ้าง
ชอบใส่ เห็นไปใกล้ๆกัน
น่าเกลียดเล่นอะไรก็ไม่รู้
อะไรนะ
น่าเกลียด
กุญแจรถฝากไว้
อ๋อ เป็นคนไม่เล่นเนาะ
ไม่จริงจัง
โอเค เอาเอาแบบเอาแบบสวยแบบสวยเท่ได้ปะอยากเห็นสวยเท่
ยังไงทำให้ดูก่อน
สวยเท่อะทำไม่เป็นเหรอ
จริงคนใส
สวยเท่แบบ
ๆนี่เท่อะไรวะ
ไม่ใช่เหรอโทษโทษโทษ
นี่เท่ตรงไหนวะ
ปวดท้องอีกแล้ว พ่อปวดท้อง
พอแล้วพอแล้วขอโทษข้ามแล้วกันนะช่างมันเถอะไปข้างบนไป
เดี๋ยวไปแล้ว
บาย
ไปรถคันไหนอะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะวันนี้ลืมอะไรหรือเปล่า
ไม่
ลืมนมไว้ที่บ้านหรือเปล่า
ไม่ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันนะ
มันได้เท่านี้เนาะ ดีละดีเยี่ยมเยี่ยม กระโปรงนี่คืออะไรแนวแนวดีชุดดีสวย ชุดนะสวย รักกันหนูบ้ารักกันจะตาย
คันไหนอะ
ฮะ
คันไหนรถอะ
ยังไม่รู้อีกเหรอ นี่ไงความใส่ใจไงเนส
อยู่ข้างนอกแหละ
นี่พี่จำได้เลยรถรถแก
ข้างนอกอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องไปเขียน
เนอเลย
ไม่ต้องไปเข
อัน